เซลมันพาชมสวัสดีครับพบกับเซลมันอีกแล้วครับวันนี้เซลมันอยู่ที่โชว์รูมอีซูซุเอกชัยครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านนะครับที่กำลังรับชมเซลมันอยู่ณขณะนี้ EP นี้ก็จะเป็น EP ของการชมรถ 4 ประตู LDA สีใหม่ครับสีเทาแลมโบกับโฉมใหม่ครับโฉม 2022 จอดอยู่เรียงกันเลยครับ2คันเนี่ยคู่กันเลยว่าคันไหนจะสวยกว่ากันเดี๋ยวเราไปชมกันครับเดี๋ยวเซลมันพาไปชมกันครับชอบแบบไหนก็จิ้มเอาได้เลยนะครับ คิวของวันนี้ครับคิวของวันนี้เป็นรุ่น 4 ประตู Highlander LDA ซึ่ง 2 คันนี้เป็นรุ่นเดียวกันนะครับสีเดียวกันด้วยนะครับแต่ข้อแตกต่างกันก็คือการแต่งครับลูกค้าของเราทางบ้านนะครับชอบแบบไหนก็จิ้มบอกได้เลยครับเดี๋ยวเซลมันจะพาดูทีละคันเนาะว่าคันนี้แต่งแบบไหนแต่สเปคของตัวรถก็คือเหมือนกันครับด้านหน้าก็ จะเป็นกระจังหน้าแบบคู่อยู่แล้วครับ โฉมใหม่ของเรา ไฟหน้าคนโปรเจคเตอร์อยู่แล้วครับ ไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกเรามีให้อยู่แล้วครับสำหรับตัวยกสูง LDA ครับ มาดูตัวแต่งกันดีกว่าครับ สำหรับคันนี้แต่งใส่แม็กเรียบร้อยแล้วครับ ยางนะครับยางเบอร์ 25555 ขอบ 18 ครับ นี่ลายแม็กของเราก็จะเท่ๆประมาณนี้ครับ ขอบเบรกสีน้ำเงินดุมน็อตล้อสีน้ำเงินตัวนี้ accessory พวกนี้เราสามารถเลือกได้นะครับแค่บอกเซลมันมาเซลมันก็จัดให้ครับ ฝั่งนี้เป็นล้อแม็กลายหล่อๆอย่างนี้แล้วมาดูฝั่งนี้ครับ อีกคันนึงก็จอดอยู่ข้างๆกันก็จะเป็นตัวนี้ ครับแม็กของเราจะเป็น5รูนะครับ ยางแก้มเตี้ยกันเลยทีเดียวครับเดี๋ยวแต่หน้ายางดูจะกว้างๆหน่อยนะครับเดี๋ยวเซลแมนขอดูสเปคหน่อยครับสเปคยางนะครับจะ265นะครับ35ครับขอบ18ครับผม เป็นยาง Racing King นะครับ ลูกค้าต้องการแบบไหนชอบแบบไหนก็เซลแมนก็ขอแจ้งเช่นเคยครับ มีหน้าที่จัดให้ครับขอให้บอกมาครับ ตัวนี้ดูซุ้มล้อจะห่างครับถ้ายังไม่โหลดนะครับตัวนี้เดี๋ยวจะโหลดให้นะครับโหลดจัดทรงให้ครับ ถ้าปกติแล้วใส่ยางแก้มเตี้ยต้องโหลดนิดนึงนะครับทรงจะได้สวยๆหน่อย ฟิล์มครับสำหรับคันนี้ติดฟิล์มเรียบร้อยครับก็จะเป็นฟิล์มไฮคูล ใสๆหน่อยครับด้านในก็จะมีดิฟฟี่นะครับ พร้อมกับวัดบูธ นะครับ ฟิล์มใสนิดนึงเลือกได้ครับ ว่าต้องการแบบไหนครับ สำหรับฝั่งนี้ ลูกค้าเลือกเป็นฟิล์มเซรามิกครับผม จะแตกต่างกันเนาะชอบฟิล์มใสหรือว่า ฟิล์มมืดดำด้านมีให้ครบครับ ฝั่งนี้เป็นเซรามิกครับตัวนี้ขนาด60ครับผม คิ้วกันสาดติดเรียบร้อยแล้วครับ สำหรับฝั่งนี้ ย้ายมาฝั่งนี้ย้ายไปย้ายมาไม่งงนะครับลูกค้า ฝั่งนี้ไม่รับกันสาดครับได้ครับจัดให้เหมือนกันครับ ต้องแจ้งอีกทีนะครับ2คันนี้จอดข้างๆกันเป็นรุ่นเดียวกันนะครับ รุ่นเดียวกันสเปครถก็จะเป็นสเปคเดียวกันเลยแต่แต่งอาจจะแตกต่างกันแล้วแต่ความชอบของลูกค้าเราครับ ลูกค้าทางบ้านครับ ชอบรุ่นไหนสนใจรุ่นไหน แต่งแบบไหน ขอให้แจ้งเซลมันครับเดี๋ยวเซลมันพาดูมุมกว้างครับ2คันเลย ตัวนี้เป็นคันแรกครับผม ชอบแบบนี้ก็บอกให้เซลล์ได้ครับแต่งแบบนี้ เดี๋ยวชมอีกคันครับ คันนี้อาจจะยังไม่ ครบนะครับแต่งยังไม่ครบนะครับเหลือโหลดจะทรงหน่อยเพราะว่าซุ้มล้อจะห่างๆกับล้อหน่อยเพราะว่าคันนี้ใส่ยางแก้มเตี้ยครับสำหรับคันนี้ แต่งแบบนี้แม็กแบบนี้ ลูกค้าทางบ้านเราละครับชอบแบบไหนครับขอให้บอกเซลมันทักมาหาเซลมันได้ทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทางเพจ YouTube Line ได้หมดครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไปอย่างรวดเร็วเลยเนาะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเซลมันด้วยครับ เซลมันขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ